จะรอดไหมเนี่ย
เออโอ้โอ้โอ้
เอา
โอ้โอ้รถเด้อ
อย่าไปหารถนะเสียวเสียวรถข้างหน้า
โอ้โอ้โอ้
เสียวรถข้างหน้าเสียวเสียวอย่า
ย ขับเร็วด้วยนะ
โอ้ยเสียวเสียว
รถขับเร็วเถอะ
โอ้ย เอาไงดีเนี่ยเสียวรถสวน
เออเออเออ ก็ทำ
ไป เอาข้ามเลนไปละข้ามเลนไปแล้ว
เออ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 
เอา
เออ รถเก๋งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ข้ามเล น
โอ้ย
ลบลบคืน
โอ้ย
คืนมา
เฮ้ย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 
คืนมาเอ้
เฮ้ย
ย โอ้ย
โอ้ย
ขอแซงก่อนเถอะเสียวกลัว
เฮีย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 
ชนชน
เฮีย
ชน
เฮีย
ชนชนชนไม่ชนเอา
โอ้
ไปก่อนละกู
โอ้ยไปเฮียไปไปโอ้โอ้
กลัวกลัว
ใจตกไปอยู่ตะตุ่มอะ
เฮ้ย เมา
เมาปะ
แต่เหมือนไม่เมาหลายเมายาเปล่าวะ
เออ